มาส่งอันหัวอาหารพี่น้องทั้งพี่
ปลูกหญ้า
ทั้งอัน
ไว้อยู่เทิงพุ่น
สีอำเภอศรีวิไล ทั้งสวนยางพี่ ป่ายาง เขามาไกลเติบมื้อนี้
พอดีเลยมันบ่นี่บ่เกิดเลยบ่นี่
มันมีแต่ขาดแล้ว
มีแต่ขาด
เออเพราะว่าอันบ่ฮอดตลาดนั่น
เอาน้ำมันเก่า
เอาคือเก่ายางเขาก็สวนยางก็มีบ่
ครับ
โอ้
โอ้ยเลี้ยงแตะงัวตะควายมาพอกินเนาะ
บ่พอกินเนาะควายก็เป็นซาวพุ่น
หมดแล้วเด้ปล่อยออกสิหมดแล้วเด้
ขายเบิดล่ะ
เหลืออยู่เก้าตัว
ยางจักไรอยู่นี่ยางเฮา
ยางเจ้าของอยู่นี่ก็ประมาณ5 ไร่นั่นล่ะ
โอ้กรีดได้เบิดแล้วเนาะกิโลเป็นในกิโลยางคุมื้อนี่
30
โอโลละ30ดีบ่
ก็ดีกว่าเก่าหลายอยู่ครับ
เนาะ
มันนั่น
ใครก็เศร้า ตะกี้มัน
เศร้าอยู่
ตะกี้มันเศร้าเท่าไหร่25บ่
ยางพักเงินกับ30
โอ้ขึ้นมา30แล้วก็ได้อันนั้นอยู่แมันบ่พอได้แก่เนาะ
ห้ำบ่มีบ่ห้ำ
ห้ำมันโล่งสีว่าอันบ่ได้มาส่งเด้ มันได้เป็นงวดเป็นงวดหน้าหันได้ปุ๊บมันก็เบิดปั๊บโลดเพราะว่าคนซื้อดีห้ำนั่นอันนี้ก็สมใส่ห้ำน้ำบ้านเฮาบ่มีบ่
ก็มีอยู่
เออสมใส่เอาสมห้ำน้ำแน่ก็หัวอาหารแน่ห้ำแน่
ก็ว่าผสมห้ำพร้อม
เออมีใส่ห้างกินอยู่
จะมาลงให้คนเสียเงินนำเนาะ
อันใดล่ะ
หมูเห็นหมูก็อยากซื้อแหละ
ซื้อแล้วเนาะนี่เดียวเอามาให้งัวกิน มันละอ้วนแท้มันก็ให้กูเนาะมันบ่มีหยัง
เห็นในยูทูบคือบ่นุ่มปานนี้
บ่
เห็นในช่องน่ะ
โอ้
คือบ่นุ่มปานนี้
ตัวจริง
ตัวจริงกับรูปบ่คือกันเด้เนาะ
คลิปอยู่ตัวจริง
เนาะเฟื่องก็มีหลายอยู่ว่าติมีเฟื่องไฟอยู่ข้างนอกกันอยู่ข้างเฮือนนั่น
ของผมนั่นแหละครับ
ขาวจุนพูนอยู่แม่
ครับของผม
แม่นเฮาบ่นั่น
เฟื่องมือน่ะ
โอ้มันงามแท้ว่าแรงแห้งบ่ข้างนี้เนาะ
การเลี้ยง
ใกล้สิแล้งแล้วเด้นี่เนาะมันแล้งเดือนไหนบัดนี้ยายยามมันแล้ง
พุ่นเลยเมษาพฤษภาพุ่นละ
เมษาพฤษภาฝนมาไวบ่บัดนี้
วาย
บ่ซ้ำกันอยู่บ่
จักแล้วบางเทื่อมันปลาอย่างหลายมันดึงมาได้ฝน
ทางสกลสิแรงกว่าอยู่
แรงสกลแรงเด้อันนี้ก็หญ้าเฮาบ่นี่ปล่อยกินคือเฮาตัดเอา
ตัดนั่นแหละมันฮอดอันบ่ถึง
โอ้
ฝุ่นก็บ่ย่างลงไปหาได้เดี๋ยวนี้
ฝุ่นก็บ่เอาไปใส่ฝุ่นบักหลายอยู่คอกนั่นโอ้ยมีอยู่คุบองแล้ว
ฝุ่นหลดบ่ย่างลงไปหา
ฝุ่นบ่ย่างไปหาหญ้าให้หญ้าย่างมาบ่มา <laughs> ฝุ่นน่ะคอกงัวพุ่นพี่น้องพุ่นโอ้ยขายยางแต่ละปีก็บ่คือตัวเงินแม่เนาะ
อึดแล้วคันบ่ใส่เหมือนมันก็อึดแล้ว
บ่ โอ้มันเพิ่นใส่เนาะใส่ดีได้เงินเนาะ บ่ได้จ้างลูกน้องบ่กรีดหรือเฮากรีดเอาเอง
บ่ มันบ่หลายอัน
โอ้อย่างว่าหลาย
ยางตัดไป เกินครึ่งแล้วตัดไปเป็น20ไร่แล้ว
ควายงัวจักตัวงัว ฮอด20บ่
บ่โอ้ยเลี้ยงปานนั้นก็
บ่
เมื่อยแล้วเนาะ บ่มีหม่องเลี้ยงอันงัวสามโคมนึง
โอ้ หน้าเฮาเบิดบ่ได้หลายนี่ผู้เดียวเลยบ่นี่
บ่แล้วก็มีแต่ซ้ำนี้อันนั้นก็
บ่นึกว่าหน้าเฮาเบิดจักไร
10ไร่นึงเนาะ
นึกว่ามันน่าจะของเบิดแล้วสนุกปล่อยแล้วเนาะ
มาของเพิ่นก็
สวนยางก็ฮอด100ไร่บ่ยาง
บ่ล่ะ
บ่ฮอดเนาะ
5ไร่10ไร่นี่ล่ะ
บ่เนาะมันหลายคนเนาะ คุณก็มีเฟื่องบ่แม่นว่าเฟื่องเพิ่นซะตะนั้น
นี่แหละของเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็เลี้ยงคือกัน
บ่ ยายก็มีงัวคือกันบ่ยาย
แม่น
จักตัวงัวควายเฮา
8 ตัวบ่
โอ้ได้ขายบ่ปีนี้
เลี้ยงได้ซ้ำนี่แหละ
เว้ยว่าเพิ่นขายอยู่เพราะมันนั่น
ขายคู่ปีเนาะ
ขายแล้วก็ซื้อแล้วก็ขายอยู่นั่นแหละ
โอ้ซื้อมาขายไปบ่
บ่ลางเที่ยก็ซื้อมาเลี้ยงเนี่ย
ตัวใด บ่ถึกตาก็ขาย ตัวใดถึกตาก็ซื้อ
แต่ว่าสาแต่ละหน่วยหาน้ำบ่มีหรือมีน้ำอยู่
บ่อันนี้สายามฝนน่ะ
ทั้งเทิงนี่บ่มีแล้วทั้งเทิงนี่แต่ว่าอยู่
โอ้
ทางใต้มีอยู่
ไฮนาพุ่นมีอยู่
ทางใต้เพิ่นมีอยู่เนาะ
แต่ว่าอยู่ไฮนาพุ่นเต็มแล้ว
โอ้ ควายเพิ่นปล่อยไปทางใต้พุ่นพี่น้องคุณ
น้ำอยู่ไฮนาหั่นบ่อืด
เอามันมาแต่ไส
น้ำโจกนั้นออกบ่อแหละ
บ่
โอ
น้ำสาแหละ
้ น้ำออกบ่อน้ำสา
ผมก็สูบน้ำสาแหละขึ้นมาใส่หญ้า
บ่ คือมาใส่หญ้าเนาะ คุณ
แต่ว่ามันเอาเครื่องบินซินสูบมันเปลือง
โอ้รถไถเฮาก็บ่ไปสูบซะนี่
โอ้มันดันบ่ไหวมันสูง
โอ้มันสูง
มันสูงมันขึ้นมาบ่ได้
โอ้ นี่
เดี๋ยวอันถึงเลขสิติดโซลาร์เซลล์จัก
โอ้ยไม่หยังรถเก่าหั่นแหละเขา
โอ้จะเฮาถึก ขายยางก็พอแล้วเนาะโอ้แหลมทอง
กินดีโพดมันหักเปลือง
ใส่อาหาร มันเปลืองเนาะมัน
มันเปลืองโพด
ราคาเท่าไหร่อาหารแหลมทอง
310 บาท
จักโลเหรอ
25 โล
25 โลโอ้25ปกติมัน16นี่เนาะมันมีเบอร์อยู่ดิ
กิน
บัดนี้เฮากินใช้กับหยังอันเนี้ยหัวอาหารนี่
เพียวๆเลยของผมให้กิน
โอ้เพียวๆเลย ห้ามบ่ได้ใส่
ทำบ่ได้ใส่
โอ้ เอาห้ามใส่มันก็ซอยได้อยู่
แต่ว่าผมบ่ให้เหมือนสุดตัวผมให้แต่พ่อพันธุ์
โอ้ให้แต่พ่อพันธุ์กิน อันนี้มันเป็นมันหมักตัว
แต่ว่าอันนี้สิเอามาให้สุดตัวเลย
แต่ว่าเวลาเขาใส่เขาก็แกะออกแกะออกเขาก็ตักออกเขาก็มัดไว้คือเก่า
มัน
มัดไว้สมห้ำสมมันล่ะมันก็ซอยได้อยู่
กายนี่สร้างน้ำมัน
บ่
เพิ่นชนหั่นเด้บ้านม่วงหั่นเด้
อันม่วงไปจั่งใดกินดีอยู่บางเพิ่น
กินดีอยู่
เออ
กินดีคือกันแหละ
เอามาให้งัว
ที่ข้านสวงทั้งเช้ามันเปียก
เออมันก็ธรรมดามันจังบ่แหก ถ้ามันแห้งหลายมันแหกนี่สมใส่กับอันนั้นพอดีกันนี่ แล้วก็มีห้ำมาแจกหน่อยมันจะกินดีให้มันกินกัน ซอยได้อยู่เด้ล่ะ
หอยงัว
ใครก็กินเฟือง
ใส่ทุกอย่างใส่ทั้งกากน้ำตาล
เออแล้วเอาใส่น้ำมันก็ได้การอยู่เด้ล่ะ
มันค่อยกินปีกายเนี่ยอ้วนว่าซั่น
นั่นแล้ว
เป็นเครื่องบ่ติดเนาะจะได้ขาย
นั่นแหละมันอ้วนโพดติ
อ้วนแฮง
หันมีมันแล้วก้นมันแล้วมาสับตากแดด
โอ้ยเงินสิไป
โอ้
ต่อประกันรถ
เงินจนเต็มกระเป๋าดิ
เงินสิไปต่อประกันรถ
มันจะไล่ออก
เออมีแต่รายจ่าย ใครเรามีสวนยางอยู่ยางก็เป็นราคาอยู่แม่นบ่ปีนี้
โอ้จังไหนก็ได้พักแล้วนี่
เนาะ เอานาได้มันได้เศร้าเกี่ยวเศร้าอันกรีดนี่
นี่แหละมีหน้านี่แหละ
มีนาก็หยุดแม่นบ่ไปเริ่มเดือนไหนบัดนี้
ฝนตกยามใดพุ่นแหละ
โอ้ฝนตกก็กรีดต่อ
เออ
มันหยุดจักเดือนเหรอ
มันก็แล้วแต่คนบางคนเขาเจ้าก็บ่หยุด
บ่หยุดเลยแม่นบ่
แต่ว่าถ้าหยุดนี่หยุดยาวเลยเด้อ
โอ้
มันขี้คร้านเปิดนี่แหละฝนบ่ตก
โอ้อันฝนบ่ตกเปิดบ่ได้บ่มันตายบ่
มันบ่ออก
โอ้อาศัย
ให้ฝนตกห้ามจักรอบสองรอบ
เขาคือว่าเขาคือโฆษณาแถวบักอันยังบุญมาพันหลวงเอาว่าเอายามาหดหากน่ะน้ำไหลโจกๆออกก็แม่นอยู่บ่เขาว่า
โฆษณาแหละมันก็แค่เสริมถ้าบ่ใส่ปุ๋ยฝนบ่ตกก็คือ
เอาขี้งัวเฮาบ่ได้ไปใส่บ่
ก็ใส่อยู่ใส่ปีใส่ปีบ่
บ่ได้ใส่ทุกปี เอาขี้งัวมาใส่นี่แต่เก่าเขาไปซื้ออยู่ข้างบ้านมันได้ขี้งัว
ใส่แหละเฮาก็หว่านปุ๋ยจักหน่อยก็โอเคอยู่เด้
บ่
มือว่าสิขุนกล้วยเพิ่นคือบ่เห็น
โอ้
แดงงัว
สวนยางใครดอกผู้มียางเนาะ
โอ้ยางกันหน่อยๆเนอะ
เนาะบ่หลายเนาะ
ซื้ออยู่บ่ว่ากี่หน่อย
ว่า
แม่ลูกสองคมพุ่นเขาเจ้าสิขาย
นายห้อยเขาอยู่ใส่ละถึกบ่
ก็ถือกันแล้วหมื่นกว่าบาทนึงเนาะ
แม่ก็ลูกนั่น
แม่กับลูกแต่ว่าต้องไปเบิ่งเอาสภาพบ่รู้คือกัน
โอ้ บ่แบบยู่ก็ล่มนั่นบ่
โอ้ยงัวกี่น้อยบัดจ้อยบัดนี้
โอ้ยงัวจี้น้อยจอยมันบ่ไหวได้ มันอยู่ล่มเลย
กี้ออกเล่ไหม
โอ้จี้เล่
แต่ว่าหันหน่อยอยู่เด้
โอ้ยบอกเรามาซื้อหัวอาหารไปกินซะก่อนนี่ว่าอ้วนจังสิหาในห้อยมาคือซื้อให้ดอก
เราก็ว่าสิเอาน้ำอยู่นี่
เออแบ่งให้เราแบ่งให้เราเรามาซื้อต่อ
สั่งแล้วบ่ว่า
ให้เราบ่ให้เราเอาไปกินเบิ่งก่อนทำจิตใจบ่รอบหน้ายังเอานำกันหลายๆคนสินามาพร้อมกันโลด
คันมีผู้อยากได้ก็เอาไปลอง
เอาไปลองมันเบิดก็จังสั่งร่วมกันสั่งบัดนี้ มันก็ซอยได้อยู่ใครกว่าอันนั้นให้กินแต่ฟางอย่างเดียวอยู่
ม่วงแต่บักม่วง
อยู่สิก็บ่อยากไล่หูเนาะมันบ่มีเสียงรถเนาะอยู่ข้างในกลางบ้านแล้วโอ้ยอยากไล่หูมันแต่รถมีสร้างบ่ข้างนี่
บ่ได้อยู่ภูพุ่นแล้วจังมี
บ่อันคอยไปส่งอาหารอยู่ข้างนั้นแหมเขาเจ้าว่าหนีสร้างยังคืนนั่น
เออแม่น
เออ
เขาเจ้าถ่ายลงคลิปเรื่อย
เออสร้างเขามาในน้ำอันป้ายางนะโอ้ยมูนี่เลยมีแต่สร้างแหมสร้างป่า
ได้เซากรีดยาง
นั่นแล้วข้างนี่บ่มีสร้างเนาะ มันอยู่ใกล้ภูบ่ข้างนี่
ก็ไปนี่ก็ผู้สิงเด้อค่ะ
เออเออนั่นน่ะล่ะผู้น่ะมันคอยไปส่งมานั่นหมองผู้สิงนั่นล่ะ
มันอันว่า